โคนเอว่กำหันนับกปา냠โกดอเนติพูเนกะตูเนกะทาปอยเลยน้อขอควาอะดำโกนีปะปยาติญะญะขีบิหมอดอดีอะคนนี่อะห้านนี่เปกะเตกะตอตออะเล็งอะขีบิวนี่หนิวดาต่าวอยู่เนาะพูเนอะขีขีนี่กะก่ออหล่าหมอเอ เอว่นซาต้าลวมอซาต้ากเบลก่อนอน่่ต่อหม้อเรอยู่กอแล้วน้ำจิ้มนี่ีซู้วน้ำจิ้มขี้ขาหมอน้ำจิ้มแต่ราคาดีวีคี้ข่าคานี่เอวิหมอคนใส่โซ่ละผักขางรวมจิ้มเรื่อนหมอเคนเใส่ซงว วินเนกาละน้ำซีไม้แม่บูครับหลักทางเลยเต็นเออแต่ใครเบ็ดเจ้ ki kar ka ni ba ga san wa wi nya di mo ni nya di da da lo ye bagaimana ci la ci de cefo no a ci de cefo ni ne ใชเครับค่มออาวัเนี mm, okay. ่ยะกพอมายศกพ่อวนเสีเลชูงสเลยอยวตนมอ่้เช่ามอฟิมเลยอยวน่ลสกสามวันอืโอเคา เอาวันนี้ประกอบมากระเลกสต๊อมนี่เลือยอะกัวนี้ไอก้กลัเลกุชน้ำปามาองแล้วก็เนี่ประกอบมาแล้วน้ำจีระอจีจีเจ๊พอเป็นประกอบสดๆเว้ยยัดตามามาดเลยมองกุชน้ำปาเบ,บแ๊ะเแบบแ๊อร่อย กนมกระตอกราม้อแกละเน่ากะหมน่ากะคน่น้นกรอบมออีแว่แกละชัวมกรอบนอนุ่งในลอยดแต่มอคนนี้ประกอบดน้ำจิ้มอวิมฮิฮขาดากุวาริเกฟุหมอผสมกันมออืมอ็ล bê bê là nhà đi à cái là youtube là bực mà คนนี้ไม่มีอยู่เน,นอะวาน้ำร้อนวเปดยอเมร้อนลย,ย,ยคนนี้จะสร้งแบบเบ่แบบแบบโอเครอใครปลาบึกอร่อยแบบก็ออเอาเกศด้อมเจ๊ là ui thế ta đó anyà làyì anyà ccứ 老没米了 <laughs> 我，没得苦黑带，怎么？哈哈哈哈哈，没苦黑。那炒白的点啊？<laughs> 啊，再蒙个啥？我把炒熬苦黑的。